สวัสดีค่ะ พบกับครูนิตยาในวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่สาม บทที่สี่ อาหารดีชีวีมีสุข ทักษะภาษาป สาม หน้าที่ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง และ สามสิบสาม จากที่ได้อ่านและฟังเนื้อหาไปแล้ว ข้อที่หนึ่งถามว่าสวนสมเด็จย่าสร้างขึ้นเพื่อวัตถุประสงค์ใดคำตอบอยู่ในภาษาพาทีหน้าที่ สี่สิบแปด หนึ่ง เป็นสถานที่พักผ่อน สอง เป็นอนุสรณ์แด่สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี สอง ประชาชนทำกิจกรรมอะไรบ้างที่สวนสมเด็จย่า ถ้านักเรียนมีโอกาสไปนักเรียนคิดจะทำกิจกรรมอะไร เพราะเหตุใด ข้อที่สองนี้เราต้องตอบคำถามสองคำถามค่ะ ข้อที่หนึ่ง หน้าที่ สี่สิบแปด ภาษาพาทีคุณครูขีดเส้นสีน้ำเงินไว้ให้แล้ว มีอะไรบ้างคะ หนึ่ง วิ่ง สอง รำมวยจีน สาม เต้นแอโรบิก สี่ ขี่จักรยาน ส่วนคำถามข้อที่สอง ถ้านักเรียนมีโอกาสได้ไปจะทำกิจกรรมใดเลือกมาหนึ่งกิจกรรม บอกเหตุผลลงไปค่ะ กิจกรรมหน้าที่ สามสิบสอง ข้อที่สาม นักเรียนคิดว่ามีสาเหตุอะไรที่ทำให้สุขภาพไม่ดี และถ้าต้องการสุขภาพดีควรปฏิบัติอย่างไร มาช่วยกันคิดคำตอบเลยค่ะ หนึ่ง ได้รับสารอาหารไม่เพียงพอถูกต้องไหมคะ ถูกต้อง สอง ไม่ออกกำลังกาย ใช่ไหมคะ ถูกต้องค่ะ ข้อที่สาม พักผ่อนไม่เพียงพอ ก็เป็นสาเหตุทำให้สุขภาพไม่ดีใช่ไหมคะ ถูกต้องค่ะ แล้วสุขภาพที่ดีควรปฏิบัติอย่างไร หนึ่ง รับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ ถูกต้องไหมคะ ส่วนข้อที่สองและสาม ให้นักเรียนช่วยกันคิดแล้วเขียนคำตอบลงไปเลยค่ะ ข้อที่สี่ เขียนคุณค่าทางอาหารจากรายการอาหารที่กำหนด กรอบข้อความแรก รายการอาหารมีโจ๊กข้าวกล้อง น้ำพริกกะปิปลาทู แกงจืดตำลึง และส้มตำ เรามาหาคำตอบในภาษาพาทีอ่านเสริมอาหารเพื่อสุขภาพกันค่ะ อยู่ที่หน้า ห้าสิบสาม และ ห้าสิบสี่ เด็กๆเห็นกรอบสีแดงและเส้นสีชมพูไหมคะ โจ๊กข้าวกล้องอยู่ในกลุ่มที่ให้ใยอาหารสูง ส่วนน้ำพริกกะปิปลาทูอยู่ในกลุ่มให้แคลเซียมสูง แกงจืดตำลึงล่ะคะ อยู่ในกลุ่มให้วิตามิน เอ และธาตุเหล็กสูง รายการสุดท้ายส้มตำล่ะคะ อยู่ในกลุ่มอะไร ถูกต้องค่ะ กลุ่มที่ให้ไขมันต่ำ หน้าที่ สามสิบสาม ข้อที่ห้า วิเคราะห์และแนะนำรายการอาหารเพื่อช่วยป้องกันโรคต่างๆต่อไปนี้ กรอบข้อความแรก โรค มีโรคอะไรบ้างคะ โรคหัวใจ โรคกระดูกพรุน โรคท้องผูก โรคอ้วน คำตอบของข้อที่ห้านี้อยู่ในภาษาพาทีหน้าที่ ห้าสิบสาม และ ห้าสิบสี่ ค่ะ เรามาดูโรคหัวใจค่ะ โรคหัวใจรับประทานอาหารประเภทใดคะ อยู่ในหน้าที่ ห้าสิบสี่ ถูกต้องค่ะ กลุ่มที่มีไขมันต่ำ เด็กๆเลือกรายการอาหารแล้วเขียนลงไปได้เลยค่ะ โรคกระดูกพรุน เราต้องเลือกอาหารกลุ่มที่ให้แคลเซียมสูง ถูกต้องไหมคะ เด็กๆเลือกรายการอาหารเขียนลงไปในช่องว่างได้เลยค่ะ โรคต่อไป โรคท้องผูก อยู่ในหน้าที่ ห้าสิบสาม และ ห้าสิบสี่ เนื้อหาเขาจะต่อกันนะคะ เราต้องเลือกอาหารกลุ่มใดคะ ถูกต้องค่ะ กลุ่มที่ให้ใยอาหารสูง เด็กๆเลือกรายการอาหารแล้วเขียนลงไปในช่องว่างได้เลยค่ะ โรคสุดท้าย โรคอ้วน เราต้องเลือกรายการอาหารในกลุ่มใดคะ กลุ่มที่มีไขมันต่ำถูกต้องค่ะ นักเรียนเลือกรายการอาหารแล้วเติมลงไปในช่องว่างได้เลยค่ะ หน้าที่ สามสิบสาม ข้อที่ หก เขียนรายการอาหารที่นักเรียนรับประทานในหนึ่งวันที่ผ่านมา และบอกว่าอาหารที่รับประทานแต่ละรายการมีประโยชน์ต่อร่างกายอย่างไร เด็กๆสามารถดูแนวคำตอบหน้าที่ ห้าสิบสาม และ ห้าสิบสี่ ได้นะคะ ข้อที่หนึ่ง ครูยกตัวอย่างอาหารเช้ารับประทานข้าวผัดรวมมิตร ให้วิตามิน เอ และธาตุเหล็กสูง เด็กๆสามารถเขียนคำตอบลงไปได้เลยค่ะว่ามื้อเช้ากลางวันและเย็นรับประทานอะไรกันบ้าง และให้ประโยชน์ต่อร่างกายอย่างไร วันนี้เด็กๆได้รับความรู้เกี่ยวกับประโยชน์ของอาหารที่รับประทานเข้าไปแล้วมีประโยชน์ต่อร่างกาย รับประทานอย่างไรให้หลีกเลี่ยงโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ เด็กๆอย่าลืมรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ และพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ สำหรับวันนี้ครูนิตยาลาไปก่อน สวัสดีค่ะ